ไม่ดันไม่แจ้นน้อง
อ๋อ เอสเอสมันซิ่งอะดิ ไม่ต้องดันขึ้นเนินเองได้นะ
เป็นรูอะไรพี่ท็อป
มีนูนโกโกเอ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะโดนไหม
โดนเว้ย
โดนแล้ว
ยัง
เลาะซ้ายเลยปะล่ะเนี่ย
ไม่ทันนะดิ ช้าไปแล้วเนี่ย
เปลี่ยนกันเอง <laughs> ได้โคตรน้อยเลย <laughs> มายึดไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
เนี่ยตั้งกี่คันนะไปกองกันอยู่กระจกเดียวไม่เข้าบีเลย
ได้หลักร้อยไง
<laughs> สิบกว่าคันนะยึดซีไอ้สัส
เงินนะนะ
เฮ้ยขวายิงมาโอ้โห
มันเห็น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 
เฮ้ยผมผมรอดแล้วมีเนิน
Target Destroy
Target destroy
ไปแล้วนะลงน้ำ
ส่วนยิงตรงไหนกันวะหาไม่เจอ
แม่งชะโมกเลยแม่งยิงทะลุไม่ตายว่ะแม่งถอยหลังมาละ
เมื่อกี้เห็นตัววิ่งซิ่งไปหลังหินตรงนี้
เดี๋ยวพลาด
ไปไหนแล้ววะ
พี่ท็อปมองเห็นแถวสปอนมันไหม
น่าจะเห็นน่าจะเห็น ไม่เห็นตัวว่ะ
โอ้โหจรวดแม่งผ่านไปผ่านมา
กู support ได้รัวๆแล้วกูหากินจากการกด V อย่างเดียวแล้วตอนนี้
อ๋อ
ไม่โดนสวีเดนยิง เนี่ยมันรู้แล้วว่าว่าอยู่ตรงแม่น้ำ เถิบดีกว่าพี่ท็อปมันยิงระยะไกลมาเหรอ
Support หากินทั้งแบบเอ๊ะใครมาข้างหน้าที่เห็นแวบๆได้ได้แต้มอีกแล้ว support ทั้งเกมกูบอกเลย เลิกแคร่ไอ้ตรงนี้มีสองตัว
เฮ้ยก่อนตรงกูมีอะเพื่อนเห็นป่ะมองเห็นป่ะเนินอะ
นี่มีสองตรงไหน
มาที่กระพริบสองจุดอะใกล้กูเลยอยู่ข้างบน ลงแม่น้ำอะ สองคันว่ะ
ตรงไหนวะแม่น้ำ โอ้ยมันมีตัวลงล่างมานี่
มันมาเช็คกูมันมาเช็คกูยิงได้ไหม เฮ้ยไม่เห็นว่ะมันไม่เห็น
ยิงไม่ได้ มันอยู่หลังเนินไปแล้ว ตาย
มีคันนะอีกคันนะเพื่อนอีกคันหนึ่งมันมากันสองคน
ทันกะเฮียแล้ว จะออกไปช่วยยังไงออกไปกูก็ตัวแตกเลยไง
เพื่อ ดีเคเอ็กซ์เหรอ
ทีเคไกลๆตัวที่กู support ทั้งหลายแหละเซตนั้นเลย เล่น เอช เอส support อย่างเดียวได้มาเท่าไหร่วะ <laughs> ได้มาสาม
เนี่ยเพื่อนมันหนีไปไหนวะเนี่ย นี่ไงข้างหลัง ปึ้ม <laughs> ล่วง ได้เรื่อยๆเลยด้านข้าง ตราบใดที่เรายังคุมได้อยู่สองจุดก็สบายอยู่เลี้ยงเรื่อยๆ เฮ้ย เจอรถแม่งขึ้นเนินเมื่อกี้
ไม่โดน เพราะว่ายิงไม่ทัน
มีคนซื้อขนมหยามาให้กิน
ผมหย่าแล้วพี่
ขนมปังสังขยา
อ๋อ
แหมเมื่อกี้มันยิงมันๆเลย
ก็เลยตายเลย
หมดโควต้าแล้วเหรอ
อืม
เดี๋ยวใครมั่งผู้รอดแต่อ๋อพี่ท็อปเกิดนะ
กูเล่นเครื่องบินแบบตึงๆอยู่แล้ว ว้าว
ท็อปมันมันเลาะตรงแม่น้ำมาอีกสองคันผม
ตึงๆคือ
ไม่มันเอเอทำอะไรผมไม่ได้แล้วเนี่ยฝึกมือมาเรียบร้อย
ได้เรื่อยๆเลย
บอกเลย
นี่ไง เอเออ๋อไอฝั่งนู้นก็มีนี่หว่าแต่เพิ่งยิงเขาล่วงไปสองสองสองลำแล้วอ่ะทั้งฮอทั้งนั้นเลย
มัน มันซิ่งจัดเลยแพนทอมตอนนี้กูเบรกสนามบินไม่ได้เลยที่แม่งเร็วเกิน
แอร์เบรก ดับเครื่องแล้วแอร์เบรกกลางอากาศ
กูทำทุกอย่างแล้ว มันลงมาขาแตกอะเร็วเกิน คือมันมีเอเอแหละเป็นไอไอรถบรรทุกนั่นอะ เพราะเมื่อกี้จรวดมันระเบิดข้างหลังเพราะว่ากูบินต่ำแล้วก็ flare หลบ <laughs> chaff น่าจะทำให้เรดาร์มันผิดอันอะมันไม่รู้ตัว เดี๋ยวไปทิ้งระเบิดต่ออีกรอบหนึ่ง
โอ
อาแฝง้
ได้อีกคันหนึ่ง
เฮ้ย พอดีชั่วโมงบินเครื่องบินมันเยอะกว่ารถถังอีกมั้งเนี่ย <laughs> up tier อย่างไว แวดซิ่ง
ไม่ได้ใช้สองเอสเลยสองเก้าสองแม่งเล่นคุ้มเลยตาที่
ได้รถถังไปคันเดียวไงรอคน spot ใน map เยอะๆเราจะไปตะบันให้ ไอ้ถ้าเล่นพวกสองเอสมันมีกด V ป่ะล่ะให้ที่แบบ mark กดที่กูเมื่อกี้กู mark รัวๆไม่งได้แต้มรัวๆเลย แค่กด binocular แล้วกด V spot รถถังให้เพื่อนเลยสบายเลย
โอ้สองคันเลยเหรอตรงนั้นนะ
ถ้าฝั่งนู้นเก็บไอ้ฝั่งเราเก็บเอฝั่งนู้นให้หน่อยก็จะดีมากเลย
เขาเข้าไปยึดเอไม่ได้โดนกดกัน
สองคันใช่ไหมตรงเอ
ใช่แต่มันอยู่ตรงเนินเนี่ยกูยิงไม่ได้ถ้าโผล่ถ้าเลาะข้ามมาคือโดนอะ
ตอนนี้ ตั้งลำก่อน
มาร์กเหลืองให้ไหม
ไม่มาเห็นเห็นเป็นรูปลูกตาอยู่แล้ว ใช่ปะล่ะตรงรูปลูกตา
ใช่
มันมีบนเนินอ่ะสองคันไอ้เหี้ยกูยิงผิดตัว
เฮียมัน smoke มัน smoke ว่ะ อ้าวไอซิดไปหนึ่ง โอ้โห ยอมดิ่งลงมาเลยอ่ะ ว้าวก่อนก็เลยตามใช่ไหม
เนี่ย
ว้าวเฮ้ยเอาเรื่องว่ะไอ้ละไอ้คันนั้นแหละที่มันเก็บสอยเข้ามาไอ้ก่อนจะโหลดตามหลังป้อง
ตามให้เรียบร้อย โม
ครับหลบ
โอ้ยโดนปืนกลไอ้เหี้ยรูเบลเลอร์เลย
เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะเอาแบบควันขึ้นเราควันตาม
เดี๋ยวเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อน
กวาดตามกวาดตาม
ก่อนเมื่อกี้มึงบินซะเอ้ยก่อนจรวดบินไปหาแล้วว้าว
ตัวรอดก่อน แฝงหมดแล้ว
จบจบพอดี
เฮ้ยรอดเว้ยไม่ร่วง
จบ เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนตอนที่มึงควันขึ้นกูทำท่านึกว่ามันจะร่วงอะ